S D Radio Online.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ SDRadioOnline เช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายน พบกับผม PJ Leo ครับ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับทรัมเป็ตมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังครับ ทรัมเป็ตเป็นเครื่องดนตรีสากลในกลุ่มเครื่องลมทองเหลือง ประเภทเสียงสูง เช่นเดียวกับเฟรนช์ฮอร์น กำหนดเสียงโดยอาศัยลมจากการเป่าของผู้เล่น ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของริมฝีปาก โดยทั่วไปมีปุ่มกดอยู่สามอัน เรียงอยู่ในระนาบเดียวกัน มีทั้งเคลือบผิวด้วยทอง เงิน นิกเกิล และแลกเกอร์ ทรัมเป็ตมีวิวัฒนาการมายาวนานตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเริ่มจากแตรสัญญาณที่ใช้ในการล่าสัตว์หรือในทางทหาร แตรลักษณะนั้นโดยมากจะไม่มีปุ่มกด เพื่อเปลี่ยนระดับเสียง ทำให้ไม่สามารถสร้างระดับเสียงที่แตกต่างกันมากนัก จนกระทั่งมีการประดิษฐ์ปุ่มกดและกลไกต่างๆเข้าไปในภายหลังสมัยยุคกลาง โดยเป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมในวงกว้าง สามารถเห็นในในวงหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่พื้นบ้านของเม็กซิกัน วงแจ๊ส วงโยธวาทิต จนถึงวงออร์เคสตราขนาดใหญ่ หรือแม้แต่วงดนตรีป๊อปร็อกสมัยใหม่ ระดับเสียงของทรัมเป็ตอยู่ในช่วงเสียงประมาณ สองถึงสาม ออกเทฟ ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เล่น เสียงของทรัมเป็ตโดยธรรมชาติมีลักษณะดังกังวาน สดใส และเข้มแข็ง แต่ขณะเดียวกันก็สามารถใช้เสียงที่แสดงออกถึงอารมณ์หม่นเศร้าได้เช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องราวของทรัมเป็ตมีประวัติที่ยาวนานกันเลยทีเดียว สำหรับครั้งหน้าผมจะพูดถึงเครื่องดนตรีอะไร อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะขอเพลง สามารถขอมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช เอส ดี เรดิโอ ออนไลน์ และเว็บไซต์ เรดิโอ ดอท เอส ดี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ แล้วอย่าลืมติดตามผมในวันพฤหัสเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ถึง สิบสามนาฬิกานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ